เขาจะลู่ลงหน่อยนะครับ พอมามองด้านหลังนะครับ เรื่องของ จุดที่เรื่องของกล้ามเนื้อนะถ้าเทียบ2ตัวนี้กล้ามเนื้อก้นก็จะด้อยกว่าเขาหน่อยนะครับแต่ได้ความยาวความสูงความยาวหลังก็ตรงดีนะครับ แต่เรื่องของอัณฑะ ก็อาจจะแพ้เขาหน่อยเนาะเรื่องของอัณฑะก็เห็นได้ชัดเจนนะครับ การยืนก็ดีนะครับ วันนี้ก็ เรื่องของหางนี่แหละเรื่องของหางกับเรื่องของเขานิดนึงนะครับ ความ เดินนิดนึงครับ เรื่องของอัณฑะนะครับจริงๆลำตัวยาวดีถ้ามองข้างๆนี่สวยมากนะครับ ขาก็ค่อนข้างจะแข็งแรงดีนะครับ ด้วยหนึ่งถ้ามองข้างๆนี่ตื่นตาตื่นใจมากครับ แต่ถ้ามองด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเขาจะด้อยกว่ากล้ามเนื้อของสะโพกตัวสองตัวนี้นะครับ กับเรื่องของ โคนหางกับอัณฑะนะครับ วันนี้คณะกรรมการเลยให้ลำดับที่3ครับ เหลือ2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ หมายเลข1ตัวไหนฮะครับ หมายเลข5ครับ หมายเลข5นะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูนิดนึงนะให้ยืนใหม่นะครับ ยิงควาย2ตัวนี้นะครับ ถ้าเรามอง ปุ๊บเลยเนี่ยนะครับ ความโดดเด่นของมันก็อยู่สะโพกตัวนี้สะโพกสูงยาวมีกล้ามเนื้อนะครับ จุดติตัวนี้นะถ้ากรรมการจะตินะคือถ้าในช่วงคอเขาเนี่ย ถ้าเขายาวยืดแล้วก็รับกับใบหน้าหน่อยเขาก็จะดูดีกว่านี้นะครับ เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือเจ้าของขี้เกียจนิดนึงเนาะ ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ ไม่ใช่หมายว่าไปตากแดดเหมือนไก่นะครับหมายถึงว่าต้องเอาวิตามินดีบ้างให้ผิวพรรณเขาจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้เขาจะออกชมพูนิดนึงอยู่เนาะ จริงไหม น่าจะจริงเนาะ นะครับ ผิวพรรณนะครับ คือส่วนท้ายส่วนหน้าเนี่ย ถ้าส่วนท้ายเนี่ยโดดเด่นนะครับ แต่ส่วนหน้าเนี่ยก็ถ้ามันใหญ่กว่านี้กลมกลืนกับส่วนหลังก็จะสวยนะครับ ส่วนหมายเลข1นะครับ อันนี้ลำตัวลึกนะครับ หลังตรงนะครับ กล้ามเนื้อดีโคนหางดีนะครับ เรื่องของหน้าอกก็ กว้างพอสมควรแต่เป็นเขาหน้าอกสูงไหล่ยาวไหล่กลมกลืนมีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับตัวนี้ส่วนหน้าก็จะแพ้เขานะครับคณะกรรมการเลยตัดสินให้หมายเลข1และอันดับที่1ครับ หมายเลข5อันดับที่2ครับ ขอบคุณครับ
ครับ